ค่ะ คุณยายจอยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะจ้าจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอยู่ดีแม่สุขุสุขคนเนาะ
สวัสดีค่ะ คุณยายค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
รอบังหันเขาบ่เขาเนาะ
เขาอยู่ค่ะคุณยายค่ะ
มัน บ่ โอ้
เกือบแตกสามตัวเนาะคุณยายเนาะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจ้าจ้าจ้า
ตัวเลขที่คุณยายให้ไปก็หกศูนย์สี่เนาะกับฟันสี่
ค่ะ ค่ะ
ก็เกือบแตกสามตัวค่ะท่านผู้ชมแต่ถ้าผู้ใดตัดเลนก็สิมานกันกับคุณยายอยู่เนาะ
จ้า
ศูนย์สี่ของคุณยายค่ะท่านผู้ชม ค่ะงวดนี้คุณยายเพิ่นฝันแล้วค่ะเรื่องราวสิเป็นจั่งใดก็ให้คุณยายเพิ่นเว้าให้ฟังเนาะค่ะ
เมื่อคืนนี่บอกว่าเนาะเมื่อคืนจักไปไสว่าศูนย์ไม่ได้ศูนย์กับศูนย์จักมาให้ไปจังกระดักกระเดียคือปวดคือเหลืออยู่ซื่อๆก็ให้เขามันบ่แม่นหลอกเอาเลยครับแต่ผู้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เว้านำความฝันคนก็หลายหลายคนหลาย
จะหาย
ให้เขาเอากูคือหายแท้กูเป็นอีหยังหายคนกับมึงว่าซั่นเขาก็บ่ปากเด้เขาบ่ปากบ่บอกหยังเลยเพิ่นก็หายฮือฮืออยู่ผู้เดียวเพิ่นสูนหลายมึนแฮง
ค่ะ
แต่เขาบอกอีหยังนี่เพิ่นเพิ่นจะมาเครียด
จะหายในมุกในใจ
แม่น
อืม
ห่วยว่ามันคือฝันจังซี่เนาะว่ามันก็หูเมื่อแล้วบัดคือฝันอย่างนี้บ่ได้โดนฝันคืนก่อนบ่ให้
ค่ะ
บ่ให้เลย มาเมื่อคืนนี่ฝันต่อเมื่อคืนนี่เดี๋ยวว่าตื่นขึ้นมาว่าก็ลูกชายบักหลาแม่คือศูนย์เด้จนเหงื่อแตกเหงื่อแตนหูเมื่อมาเปิดพัดลมอยู่โอ้มันหลานมันอยู่นั่นนะห่วยแม่เป็นเป็นอีหยังล่ะมันน่ะจักจักแม่หายไปแม่จนใจหายเหงื่อแม่แตกเลย
อ๋อ ค่ะ
มันบอกเฮ้ยอยากมันว่ามันอยาก
แต่ว่าในใจนั่น
เครียดแห้ง
ก็ก็เครียดแห้งแต่ว่าหันจะเครียดให้ไผ
เครียดแห้งชูแห้ง โมโหเครียดมันจะเกี่ยวกับเลขถูกบ่
ก็บ่นี่เลยค่ะคุณยาย
เออ อันอันอันมันจะเกี่ยวกันบ่เดี๋ยวให้เบิ่งเลขเลขถูกกันเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวจังตีความเลขออกมาเนาะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ธูปนี่จุดมื้อคืนบ่คุณยาย
จุดมือวันวันศีลแปด
สิบแปด
มันโกน
ค่ะ
มันมันโกนเลย
จุดได้จักมื้อแล้วค่ะ
มันโกนงวดงวดก่อนโมเมนต์มื้อนี้งวดนี้งวดที่ผ่านมานั่นน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แค่จุดว่างวดที่ผ่านมาน่ะนี่วันตกจุดวันโกนนี่เลขใหญ่จุดนี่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 เลขถูกเด้อ
ค่ะ
ค่ะ
ไวมากทีนี้ค่ะ
นี่นี่นี่เลขถูก
ค่ะค่ะ กล้วยมาอีกค่ะ
สองศูนย์หนึ่งเนาะคุณ
ค่ะ
แม่น
ยายเนาะ
บาดนี้ยามมื้อเช้ามาแยกก็กวนเฮือนทูเฮือนแล้ว เข้าไปในเฮือนแล้วไปเบิ่งถูกเลขหนึ่งเสีย
ค่ะ เอาให้เพิ่นเบิ่งเลยค่ะ ตอนเด็กหนึ่งเสีย
ยัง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 แต่อันยังแต่อันสองศูนย์
ค่ะ
เดี๋ยวเด้อโอ้ยยากจังบ่ปั๊ม
มังหันกะสองศูนย์หนึ่งเนาะ
แม่นแม่น
ตอนเพิ่นบ่ทันเสีย
อันตัวนี้นี่ตัวนี้มันเสียแล้วยามมื้อเช้าเด้นี่
ค่ะ
ตัวนี้ยามมื้อเช้า
ยามมื้อเช้ามื้อต่อมาแม่นบ่คุณยายค่ะ
แม่นแม่นตื่นยามเช้ายายก็เลยกวาดเฮือนถูเฮือน เลขหนึ่งยายเสีย
นี่นี่เหลืออยู่สองศูนย์
สองศูนย์
แต่ว่าหนึ่งเสียไปแล้วเนาะ
หนึ่งเสียไปแล้วอีอีหลีตัวนี้นี่
ค่ะ
บาทนี่ยกออกมาหันเลขสองยังได้เนาะพี่น้อง
บางหันก็มีเลขสอง
ค่ะ
แม่นยังเลขสองบาทนี้เลขศูนย์เสียอันเลขสองเสีย
ศูนย์ เหลือแต่เลขศูนย์อันเดียว
ค่ะ
บาทนี้เลขสองเสียเหลือแต่เลขศูนย์ตัวเดียวโคโล
หัน อืมเงิดแห้งเนาะ
มาทางพี่แน่คุณแม่
อ่ะเหลือแต่นี่เด้
เงิดเงิด
โอ
อเหลือเท่านี้อีห้ลี
เหลือแต่เลขศูนย์ตัวเดียว
นี่นี่เอามาไกลๆนะคะนี่เอามาไกลๆ
นี่นี่
เอา
เหลือแต่เลข
นี่นี่
มาอีกเอามาอีก
เหลือแต่เลข
ศูนย์
ค่ะเอามาอีกค่ะ
ศูนย์เด้อนี่เหลือแต่เลขศูนย์
บ่มีหายอีกเลย
หายไปอีกแล้ว
บางหันก็เห็นนำกัน
ค่ะ
เบิด
บางอันนี้
หายแล้ว
ทุกคนเนาะ
นำกันเบิดทุกคนเลขสองยังยังอยู่
ค่ะ เลขศูนย์หายอีกแล้วค่ะ
เพราะว่า คุยกันไปหน่อยเดียวหันมา
แม่น หัน
เลขศูนย์
อ้าวเลขศูนย์หายอีกแล้วนั่น
มาเลขสองเสีย
เลขศูนย์หาย
เอาขึ้นมาเบิ่งคุณยายเลข
เอาใช่
แน่
ศูนย์หายอีกแล้ว
ไปอีกแล้ว
ค่ะ
เอาขึ้นใส่เอามา
นาง
โอ
ใส่ยายเอามาใส่
เอา
้ค่ะ
นี่
เอาเอาเอาไปอีกแล้วพี่น้อง
ค่ะค่ะค่ะ
ศูนย์หาย
ไปอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ไปอีกแล
ไปอีกแล้ว
เลข
้ว
เด้อโอ้
ค่ะ
นี่ค่ะค่ะ
ขนลุกขนลุก
หายไปอีกแล้วค่ะ
หายไปอีกแล้วค่ะสาธุเด้อ
ขนลุก ขนลุกสะตู
ค่ะ
การ
สะตูเอานางไปได้จัง
โอ้หายทั้ง
บ่ได้มา
ไดล่ะลูก
สองตัว
ลบหลู่เด้
หายเบิดทั้ง
อ
ไปเวิร์ดเลยถูกกระแตกเนาะ
สาม
อืมถูกกระแตลูกหลานบ่ได้มาลบหลู่มา
อะอีหยังคือเป็นจังซี่
ค่ะนี่ก็
หา
บางหันเห็นเลขศูนย์
เป็น
มาอย่า
อยู่เนาะ
อันนี้ก็เห็นกับตาเนาะค่ะ
เห็นกับตาเด้อ
มาครั้งแรกเห็นเลย
มึงเนี้ยอื้อ
เท่า ตั้งแต่ตั้งแต่คุณยายเคยจุดมานี่
มันไปซะ
ตัวเลขบ่เคยหาย
บ่เคยเป็น
โอ
นี่เป็นธูปด้อกแรก
ค่ะ
แม่นดอกทูบดอกแรกที่
ที่หาย
โอ้ย
เป็น
แต่ว่าตัวนี้ก็หายแบบซึ่งซึ่งหน้าเลยเนาะ
คนคิงลูกยาย แม่นซึ่งๆหน้า
อืม
หายให้เห็นแบบชัดเจน
เลย
นี่นี่บ่แม่นเว้า
เลย
โอ้ยตื่นเต้น
เอาเนาะเห็นนำกันเนาะพี่น้อง
ค่ะ
มึงเนี่ย
ตื่นเต้นแห้งได้นี่
ห่วย
หายซึ่งๆหน้าเลยนี่
มันสิอยู่หรือมันสิ
กะบ่แน่ค่ะคุณยาย
ฮะเฮาสิเอาจังใดดี
ก็ให้ท่านผู้ชมเพิ่นไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
แม่นแม่น
วันนี้ตัวเลขของคุณยายงวดนี้มีบ่
งวดตัวเลขงวดนี้ยายก็สิฟันศูนย์แล้ว
แต่ว่า
ฟันศูนย์รองเก้าเหมือนเดิมนะลูกนะ
ถูกกระแตก ถูกถูกกระแตกเพิ่มเด้อ
ค่ะ
เออ
ฟันศูนย์รองเก้า
ฟันศูนย์รองเก้า
ค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงเลยเนาะ
ลูกหลานที่
ที่จริงเลยต่อหน้าต่อตาเฮาเลย
ต่อหน้าต่อตาเลยเนาะ
สาธุลูกหลานบ่ได้มาลบมาดูเด้
อุโนบ่ได้ลบหลู่บ่ได้บ่บ่เพิ่นบ่ว่าลบหลู่ดอก
อ ค่ะ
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 ก็ว่าเป็นหยังคือให้ทุกอันเลขหนึ่งเสียก็เว้าได้ยามมื้อเช้าเอ้ามันเสียไปไสไผมาเฮ็ดก็ว่าจังซี่
เมื่อกี้นี่มีสองศูนย์
แม่น
ก็คุยกันไปกันมาเลขสองหายบัดนี้ก็มาเว้ากันอีก
เออ หันไป
ก็มาเลขศูนย์หายอีกบัดนี้บ่มีหยังเลยในถูก
เฮาบ่ได้ตั้งกล้องเนาะตอนมันหายเนาะก็ว่าซ้อมกันอยู่ในเนาะก็จังว่าเว้า
ค่ะ ซ่อมค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ คุณยาย
หนึ่งเป็นเจ็ดก็ได้เด้เนาะ
คุณยายสิเอาเขาบ่
ฮะ
สองศูนย์หนึ่งเอาเขา
เอาเข้า
ค่ะ
อืมเอาเขาเขียน
เอา
เพราะ
ลง
เข้าไป
ว่าเหตุการณ์จริงเกิดขึ้นเนาะเห็น
แม่นแม่น
เหตุการณ์จริง
ต่อหน้าต่อตา
แม่นแม่น
คนคิงลูก
ค่ะ
เออเออ
วันนี้ตัวเลขเพิ่มเติมนอกจากเลขธูปมีบ่คะคุณยายงวดนี้
ยายเอาเลขถูกแล้วเลขฝันยายนี่ความศูนย์นี่เอาแต่มีศูนย์ลูก
ค่ะศูนย์หยังคุณยายมัก
ศูนย์เนี่ยเรียกว่าศูนย์หากับศูนย์สี่
ศูนย์ห้ากับศูนย์สี่
เอาเอาเอาสี่ศูนย์ค่ะอย่าเอาต่อศูนย์สี่
เอาสี่ศูนย์เนาะ
เอาสี่ศูนย์
เอาศูนย์ห้ากับสี่ศูนย์
แม่น
สามโตวมีบ่คุณยายงวดนี้
มันโตยายอยากได้อยากอยากให้เอาเอาเจ็ดใส่ดีบ่ยายก็มักอยู่ได้ฝันว่าได้ไปจับลูกยายฝันว่าได้จับลูกแต่มือหาแต่หานี่มันหลักร้อยมันงวดนี้ยายว่ามัน
เอา ค่ะ
เว้าอีหลีเด้คือคือเฮาเว้านี่คันยายว่าตัวใดบ่มาคือบ่มาเด้
ฝันว่าได้จับโลงโลงไผคุณยาย
บ่ฮู้ตื่นเช้ามายายได้ไปงานศพได้ไปอีหลีเด้
ค่ะ
ไปฝันว่าได้จับไปงานอีสินมันตาย
จับในความฝันนั้นได้จับโลงได้ไปร่วมงานศพ
จักลงไผ ตื่นเช้ามาได้ไปร่วมงานศพ
โอ้ ในในความฝันได้ไปร่วมงานศพบ่
ไป
แต่ว่าจักงานศพไผบ่รู้
บ่ฮู้
บ้านไผรู้บ่คุณยาย
โอ้ยคือจังอยู่วัดคือจังบ่แม่นวัดคืออยู่บ้านคือบ่แม่นบ้านนะไปเด้ไปนั่นมีมีผู้หญิงอยู่มีผู้หญิงอยู่หั่นสี่หกเจ็ดแปดคนผู้เฒ่านั่งอยู่ข้างล่างอืมมีแปดคน
แปดคน
แต่เขาบ่บอกน้ำยายได้ยายบอกน้ำเขา
แปดคนนั่นเพิ่นอยู่นำกันอยู่ข้างบน
แม่นอยู่น้ำยาย
อยู่นำโลง
อืมยายก็เลยไปจับ
บัดนี้ข้างล่าง
จับโลงศพ
ค่ะ ค่ะบัดนี้จับโลงนั่นผู้เฒ่านั่นนั่งอยู่ข้างล่างจักคนคุณยาย
ผู้เดียว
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 แต่ว่าอยู่ข้างบนนี่ผู้หญิงรุ่นคุณยายนี่บ่หรือ
แม่นแม่น
แปดคน
แปดคน
รวมคุณยายนำบ่
รวมเขา
แสดงว่าในงานศพนั้นมีแต่ผู้หญิง
มีแต่ผู้หญิงเขาบ่บอกน้ำยายได้ยายบอกผู้เดียว
โอ้
เขาบ่ปากน้ำเลย
ไปจั่งใดมาจั่งใดคือได้ไปจับโลง
เขาว่าเขาเอิ้นให้ไปงานศพให้ไปเจ้าว่างานศพไปไปมันก็ตายดูตายได้แต่ยายหรือว่า
ค่ะ
ไปหอดว้ายมันก็
ผู้หญิงบ่คุณยายมาเอิ้น
มีผู้หญิงจักเสียงหมามันก็เขามาให้ไปเขามาให้ไป
จักเสียง เสียงนั้นผู้หญิงหรือเสียงผู้ชาย
ผู้หญิง
เสียงผู้หญิง
แม่นว่าไปงานศพเด้อว่าซั่นก็เลยไปนำเขาก็ไปอีหลีไปไปหอดว้ายไปคือตายได้ตายดีแท้เลยว่ะอย่าเรือมืออย่าไปจับโลกดอกไม้เต็มระยิบระยับ
ค่ะ
ค่ะ
ไปจับโลกยางออกมันเนี่ยมาข้างล่างเอาไม่ไงน่ะคือนั่งอยู่ผู้เดียวว่าซั่นหมู่อยู่นำกันนี่เขาบ่ปากนำพ่อคนก็เลยว่าข่อยเมื่อคนเด้ออยู่โดนเติบได้อยู่นำเขา
อืม
ข่อยเมื่อคนเด้อจังอีหยังบอกก็บ่บอกนำ
บัดนี้คุณยายก็เลยสิเอาเจ็ดใส่
ยายอยากเอาเจ็ดใส่เพราะว่ายาย
เจ็ดหยังคุณยาย
เจ็ดศูนย์ก็ได้เพราะว่าศูนย์ยายฟันอยู่แล้ว
เจ็ดศูนย์สี่อุ๊ยเจ็ดศูนย์ห้าจั่งซี้บ่
เจ็ดศูนย์ห้า
เจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดสี่ศูนย์
แม่ยายว่าเด้
เท่าที่เคยฝัน อั่นคุณยายเคยฝันเห็นโลงเห็นหยังบ่
ตั้งแต่กี้เฮาฝันเห็นโลงอยู่เนาะ
ค่ะ
ฝันเห็นโลงศูนย์มาเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
งวดงวดได้แล้วเฮาจำบ่ได้แล้วมันก็บ่ได้อันนี้ไว้เนาะ
ค่ะ
งวดนั้นน่ะฝันเห็นบ่ฝันว่า
ค่ะศูนย์ค่ะศูนย์มาก
เห็นโลงศพอันว่าอันเออเพิ่นพระสังฆราชตาย
ค่ะ
ศูนย์มาได้งวดน่ะ
ค่ะ
เอออันนี้มันโมโหเป็นตื่นเช้ามาก็ได้ไปงานศพอีก
ค่ะ
ไปอีหลี
ที่แน่ๆก็ ยายฝันนี่ก็เป็นศูนย์เนาะฝันเห็นโลง
แม่น
ความฝันก็จักศูนย์ให้ไผอีก
บ่ฮู้ฝันดีๆเด้
คือเฮ็ดจั่งใดงวดนี้ก็คือมั่นใจศูนย์เนาะคุณยายเนาะ
มันใจศูนย์มันใจศูนย์แท้
ค่ะ
ไปสิว่าตัวใดก็บ่ฮู้นะ
ความฝันของคุณยายมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่มีลูกมีส่ำนี้ล่ะ
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขที่เราให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮารับชมรับฟังเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะ
ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของคุณยายจอยเนาะค่ะเนาะฟันศูนย์ค่ะล่องเก่าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเลขที่คุณยายจอยเพิ่นจุดธูปได้นี่คือสองศูนย์หนึ่งค่ะ เจ็ดศูนย์ห้า เจ็ดสี่ศูนย์ค่ะเป็นเลขที่คุณยายจอยเพิ่นตีจากความฝันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะประจำงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมค่ะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางค่ะในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ สำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมค่ะที่กดเข้ามารับชมรับฟัง เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตามจ่าป้อก็ขอฝากช่องเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะอย่าลืมกดติดตามค่ะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแนวทางความฝันดีๆค่ะถ้ามีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะสุดท้ายนี้ก็สิลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ